ที่ผมทำไว้ก่อนได้ผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะพา ไปทำงานกรีดยางนั่นเองผมกรีดได้แล้วผมได้ครั้ง ละ5นะผมนี่ กดไต่ไปเรื่อยๆนะผมเดินไปครับผมไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะผมกดเดินไปมันก็จะแปรรูปให้เรานะผมนี่ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เล่น GTA San Online กันทุกคนกันด้วยผมโยผมช่อง PNX นะทุกคนและวันนี้เราก็ได้มาอยู่ใน GTA San Online Serve World of roleplay กันอีกเช่นเคยนะทุกคน ก็คลิปที่แล้วผมก็ได้ ทำการรีวิวระบบเบื้องต้นแนะนำแล้วก็ทำงานก่อสร้างผมซึ่งเป็นงานที่ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะผม ก็ใครที่ยังไม่ไปดูก็สามารถ กดไปดูได้ผมก็กดไปที่ช่องแล้วก็กดหาเลยผมก็สามารถไปดูคลิปเก่าที่ผมทำไว้ก่อนได้ผมซึ่งวันนี้ผมก็จะพา ไปทำงานกรีดยางนั่นเองผม กรีดยางเด็กใต้เด็กใต้อย่างเราต้องกรีดยาง เหมาะกับงานดีครับผม ไม่แน่กรีดยางไม่ได้เดี๋ยวไปกรีดยางมอเตอร์ไซค์ครับผม <laughs> หยอกทุกคนก็สำหรับช่วงนี้ที่ผมก็แบบไม่ได้ทำคลิปสม่ำเสมอแบบบางทีแบบหายไปหลายวันบางทีก็แบบว่า เพิ่งมาลงคลิปอย่างเงี้ยทุกคนก็ผมติดเรียนนสทนั่นเองผมก็ใครที่ยังไม่รู้ว่านสทแปลว่าอะไรก็คือนักศึกษาวิชาทหารนั่นเองผมก็ นั่นแหละไปสอบรดแล้วติดนะ ก็ สำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมใครที่ยังไม่รู้ว่าผมตรงนี้ก็จะมี รถเด็กใหม่ให้เราด้วยนะผมไม่ต้องเช่านะผมนี่ก็จะมีรถเด็กใหม่ตรงนี้ผมก็สำหรับใครที่เข้ามา เล่นใหม่เหมือนว่าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนะผม ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด รถเด็กใหม่ครับผมสามารถขึ้นได้เลยผมทุกคันนะผมตรงนี้ที่จอดอยู่เนี่ยนะคือสามารถขึ้นได้ทุกคันเลยนะผมก็ขึ้นแล้วแต่ผมจะขึ้นคันไหนผมมีหลายสีให้เลือกด้วย แล้วก็ กดเมนูตัวไม้ครับผมไม่กดเมนูไปดิกด H ครับผมก็ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะผมกดกระเป๋านะผมนี่ก็จะเป็นกระเป๋าภายในเซิร์ฟผมนี่ก็ใครที่ เพิ่งมาเล่นใหม่ๆก็มากดตรงนี้แล้วก็กดสามารถกดใช้ได้เลยผมก็ ผมได้กดใช้ไปแล้วผมก็ต้องรอเลเวล5ผมซึ่ง มันจะเปิดได้อีกทีเวล5แล้วก็เวล10นะผม เวล1ก็สามารถเปิดได้เลยก็คือแบบเราเวล1ใช่ไหม ก็เราเข้ามาก็สามารถเปิดกล่องได้ผมแล้วก็เราจะได้เงินมา 1,000 นะผมก็จาก 2,000 เป็น 3,000 นั่นเองนะผมนี่ ก็จะประมาณนี้ผมโอเค เดี๋ยวเราทำการขึ้นรถแล้วก็ไปการกรีดยางเลยดีกว่านะผม ก็ กด N ก่อนลืมกด N นะผม เนี่ยว่าทำไมกดไม่ได้เนี่ยต้องกด N ก่อนนะผมนี่มันก็สตาร์ทรถได้เรานะผมนี่ ก็วิธีการ ดูจุด งานกรีดยางนะผมก็ทำการกดท็อป GPS เลยนะผมแล้วก็กดค้นหาอาชีพตรงนี้นะผมนี่ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม หาคำว่ากรีดยางนั่นเองครับผมสำหรับเวลหนึ่งก็คือ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถทำได้ผมนี่ เข้ามาสามารถทำกรีดยางได้เลยนะผมโอเค ก็ ใครที่แบบ ไม่รู้ว่าจุดไหนก็สามารถเปิดดูแผนที่ได้ผมก็จะมีเส้นนำทางให้เราอย่างนี้นะผมนี่จุดกรีดยางก็อยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมนี่ โอเคเดี๋ยวเราก็ขับรถไป ตามเส้นทางที่มันขึ้นให้เราดีกว่าครับผมโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมขี่ไปถึงจุดงานกรีดยางนะผมโอเคนะผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดงานกรีดยางของเราเรียบร้อยแล้วผมนี่เคเดี๋ยวเราขับกันเลยนี่ถึงแล้วนี่ครับผมก็จะมีกาลาดด้วยนะผมก็เวลา ใครซื้อรถมาแล้วผมก็สามารถมาเบิกตรงนี้ได้ผมจะมีเรียกรถแล้วก็เก็บรถนั่นเองผมก็ทำงานเก็บเงินนะผมซื้อรถนะผมนี่ สามารถเบิกได้เลยนะผมนี่ ก็ลงรถไปเลยครับผมไม่ต้องกด ดับรถละกันผมขี้เกียจดับ แล้วก็ให้เดินมาตรงนี้นะผมกับการกดสมัครงานผมการกด Y นั่นเองผมนี่วิธีการสมัครงานครับผม นี่เราก็ได้สมัครงานกรีดยางเรียบร้อยผมก็ให้เดินไปตรงนี้ผมคำว่ากรีดยางแล้วก็กด Y ตรงนี้ได้เลยครับผมนี่ เราก็จะได้ถัง เขาเรียกว่าถังใส่น้ำยางครับผมน้ำยางนั่นเองครับผม อันนี้จุดแปรรูปนั่นเองผม เราต้องไปเก็บยางมาก่อนนั่นเองครับผมถึงมาแปรรูปตัวนี้ได้นั่นเองนะผมแล้วก็นำไปขาย ตลาดเลยนะผม ไม่ใช่เลยขายที่ตลาดนะผมโอเค ก็ไอเดินมาตรงนี้ผมนี่ก็จะมีคนมาเก็บกับเราด้วยนั่นเองผมนี่ เป็นงานที่แบบว่าผู้เล่นใหม่ก็สามารถมาทำได้เลยครับ
ยางนะมันต้อง
นี่ อ๋อหาต้นไหนก็ได้ผมโอเคต้นนี้แล้วกันอันนี้เดี๋ยว415เมตรเลยกว่า เอาที่มันแบบเต็มๆอ่ะนี่ครับผมเต็มๆ500ก็กด N ได้เปล่า กด Y อ๋อผมกดต่อยแล้วผม <laughs> กดไต่ไปเรื่อยๆผมนี่มันก็กรีดได้แล้วผมได้ครั้ง ละ5แล้วผมนี่ กดไต่ไปเรื่อยๆแล้วผม นี่ มันเลือกกรีดได้เราแล้วผมนี่กดไต่ไปเรื่อยๆผม กดค้างได้ก็ได้ผมถ้าใครขี้เกียจแบบกดรัวๆผมกดค้างไว้เลยนี่ นี่ผม น้ำงานเต็มแล้วนะผมพอน้ำยางเต็มเรียบร้อยผมก็ให้ ไปตรงจุดแปรรูปเมื่อกี้แล้วที่ผมบอกนะผม ก็วิ่งไปเลยผมนี่ มันจะอยู่ในโกดังนะผมนี่ โกดังนี้นะผมนี่ตามเพื่อนไปเลยก็ได้นะผมนี่ ผมว่าเป็นงานที่แบบสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เป็นงานที่น่าสนใจนะผมคือสามารถทำได้เลยนะผมนี่ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดแปรรูปแล้วผมนี่ก็เดินมาตรงนี้ผม เนี่ยก็เดินไปครับผมไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นครับผมกดเดินไปมันก็จะแปรรูปให้เรานะผมนี่ หลอดมันก็จะลดเรื่อยๆนะผมนี่ ก็เรามันเต็มนะผมโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผม แปรรูปใกล้เต็มนะผมตรงหลอดนี้ผมก็ตัดไปตอนที่ใกล้เต็มแล้วกันนะคน โอเคนะผมตอนนี้เราก็ทำการแปรรูปใกล้เต็มนะผมนี่จะครบร้อยแล้ว นี่ผม ครบร้อยเราก็ได้ยามา10แผ่นนะผมนี่ ก็ถ้าใครจะทำก็สามารถมากดสมัครงานใหม่แล้วก็ทำใหม่ได้เลยผมโอเคเดี๋ยวผมเอาไปขายที่ตลาดเลยแล้วกันนะผม นี่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าอาชีพแต่อาชีพนะผมทำยังไงนะผมนี่มันก็จะมีเมนูเฮลนะผมก็กดได้เลยนะผม นี่มันก็จะบอก อาชีพที่เราทำอยู่ก็คือกรีดยางนะผมก็สามารถอันนี้ได้นะผมนี่มันก็จะได้งานเป็นแผ่นนั่นเองผมก็อ่านได้นะผม ก็จะประมาณนี้ผมโอเคเดี๋ยวเราไปขายที่ตลาดกันนะผมก็เอารถดีป๊อก คันไหนอ่ะเอาคันดำของเราที่ขึ้นขี่ไปกันผมยังไม่ อันนั้นเลยยังไม่ ดับรถเลยโอเคเดี๋ยวเรา ขี่รถไปตลาด ดีกว่านะผมไปขาย โอเค ขี่ไปเรื่อยๆนี่ขึ้นไปทางนี้แล้วกันนะผมนี่ ก็ ตัดไปตอนที่ผมถึงตลาดเลยแล้วกันนะผมแล้วเราจะไปดูแล้วผมว่า ราคายางนะผมเราจะได้มาเท่าไหร่นะผมสำหรับเงินนะผม ก็โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถึงตลาดเลยแล้วกันนะ โอเคนะผมตอนนี้เราก็ได้ทำการขี่รถมาตรงตลาดของภายในเซิร์ฟเวอร์นะผมนี่ตลาดภายในเซิร์ฟเวอร์ก็จะ อยู่ตรงนี้ในนี้ผมนี่ตลาดกลางนะผมป้ายตัวไปเรื่อยเลยนะผมนี่ก็เดินเข้าไปเลยนะผมนี่ภายในตลาดก็จะมี นี่นะผมมีร้านขายเยอะแยะมากมายนะผมเก็บหอยก็มาเก็บขายได้ผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุด craft item นะผมก็กด Y ดูแล้วผมสำหรับใครที่อยากมา craft ผมนี่ สามารถ craft item ได้ผมโอเคเราไม่มีนะผมกดออกเนี่ยกดโค้ดไป เนี่ยผมกด Y ก็ได้ <laughs> กดทำไมนะ ลืมสังเกตนะผมเมื่อกี้ นี่ก็มีร้านสดๆซื้อร้าน donate อะไรด้วยผมนี่ร้านซื้อ VP ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นจุดขายโอเคอันนี้จัดลำดับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดนะผม นี่สามารถดูราคาตลาดได้ผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ราคานะผมนี่ เมื่อกี้เราทำงานอะไรนะ กรีดยางใช่ไหมกรีดยางอยู่ที่10นะผมก็ได้100หรือเปล่าหรือเปล่าใช่แหละ พอเก็บไป10อันนะผมตกต่อชิ้นนะผมนี่ก็ เดินไปตรงนี้ผมนี่ก็จะมีลุงใส่ชุดขาวต่อยทีนี้เอาแต่ได้ไหมเนี่ยเอาต่อยได้โอเค <laughs> ก็กด Y ไปเลยครับผมก็เราเก็บมา10แผ่นใช่ไหมแล้วก็ขายไปเลยนะผม10แผ่นนี่ แล้วก็ได้เงินมา100 บาทนะผมก็ เนี่ยผมก็ทำการขายเรียบร้อยแล้วผมถ้าใครจะไปเก็บต่อสามารถไปเก็บได้นะว่าใครจะเก็บต่อ ก็เก็บได้เลยนะผมแล้วก็มาขายทีเดียวนะผมแล้วแต่นะผมอันนี้ผมเก็บมารอบเดียวเป็นตัวอย่างเฉยๆนะผม ก็สำหรับใครที่อยากมาเล่น เซิร์ฟ roleplay นะผมก็สามารถโหลด ลิงก์ ที่ผมทิ้งไว้ได้เลยผมก็จะเป็นเว็บไซต์ ของเซิร์ฟนี้เองผมสามารถลงมาเล่นได้ผมสำหรับเซิร์ฟ roleplay นะผมใครที่ชอบแนว FiveM แนว roleplay แบบ หาเงินแบบยากๆนะผมใครที่ชอบแนว FiveM ล้วนๆ roleplay อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาเล่น roleplay ได้ผม ก็ผู้เล่นตอนนี้อยู่ที่136กันเลยทีเดียวผมตอนนี้ก็ ประมาณบ่าย 3นะผมที่ผมมาอัดตอนนี้ผมก็ ใครที่อยากมาเล่นก็สามารถมาเล่นได้เลยนะผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะผม ก็ ใครที่อยากให้มี EP 3นะผมสำหรับเซิร์ฟนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะผมแล้วแต่นะผมว่า จะมี EP 3หรือเปล่านะผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ผมใครอยากให้มี EP 3นะผมสำหรับเซิร์ฟ World of Play นะผมโอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยแล้วผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็เดี๋ยวจะกลับมาทำ <coughs> ที่ขอนิดหนึ่งก็จะกลับมาทำคลิปลงเรื่อยๆแล้วนะผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนทุกคนโอเคบ๊ายบาย